สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปมาทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคนกินข้าวกับยายบล จ้าทุกคนกินข้าวกับป่นปลา มาเด้อกินข้าวนำกัน กินแล้วก็สิไปใส่บัดนี้ กินแล้วยายบลก็สิไปเข้าป่าหาเห็ดตัวพี่น้อง ไปโคกได้บุมื้อนี่ไปทางบ้านแดงพุ่นละบ้านมุงบ้านบากพุ่นละ ทางบ้านแดงบ้านบากพุ่นละไปหาเห็ดเพาะลองไปหาเห็ดเพาะเบิ่งหามันได้ กินข้าวกับป่น บุ๋มไม่บุ๋มไปปิดเตาแก๊สให้แน่บุ๋ม เอาไข่ออกแช่น้ำมาให้เนี่ย ต้มไข่เสียใส่ห่อปลาแดกบองกับปลาแดกบองสิพักสิ ไปเก็บเห็ดได้ไหมพี่น้อง กินใส่ห่อเข้าไป เพื่ออยากเพื่อหยัง ความเฮาคนเฮามันมาแหน่มานอน ผัดเที่ยวว่า รถเป็นหยังผัดเที่ยวว่าอีหยังเป็นหยังสินะ อืม แล้วหน่อยก็หิวข้าวหิวน้ำกันในห้องท้อง ป่นลวกผัก ปลาแดกบอง ดอกแค่กำหนึ่งในตู้มันไปเห็นที่ใดบุ บอกมาลวกใส่ เขาเมื่อแล้วค่ะ หมู่บ้านเดี๋ยวพ่อใหญ่ ดูเกียโทรมาอยู่บน ช่วงแรงเนาะ สี่โมงแรงเฮา เขาพัก เขาพักเบรกกินอาหาร สี่โมงห้าโมงห้า โทรมาอยู่บนจอดรถพอดีฝนก็มาลืดทืดท่อมา มาหอดบ้านพอดี โทรศัพท์ดัง ก็เลยเปิด เปิดกล้อง โทรศัพท์ไป จะไปเก็บเห็ดมา ไอ้โกทูพีมัสลุม ด้วนบ้านอยู่มีบออยู่กินเป็นบอว่ะเลี้ยวเห็ดดอกเห็ดสู้แล้ว ว้าวลอยยังบนมา ฉันกินเป็นนะ ฉันกินเป็น ฉันมักกินนะ บอกเรื่องว่าผู้ใหญ่อันนี้ อีหยังเราก็กินเป็นเบิด ตำมะฮุ่งกินได้ ตำมะฮุ่งก็กินได้ แกงเขียววงเขียวหวานกินได้ อาหารไทยอาหารไทยกินได้เบิดแล้วว่ะ บ่เรากินอาหารไทยได้เบิด ตอแหล เจ้าบนคิดว่าตอแหล ตอแหลว่าเอาใจเฮา เพราะนั้นว่าบ่เคยมาเมืองไทย บ่เคยมาเมืองไทยเขาจะกินเป็นอาหารไทยยายบลคิดว่านะ ซีฟู้ดก็มักอืม เพิ่นมักกินกุ้งกินหอยว่าไปเด้อบัด โทรมาเมื่อละสองสามเทีย เป็นไงผู้บ่าวเนี่ย ผู้บ่าวเมียป่าป่าเมียเนี่ย แต่ว่าเขาไปซองใน เขาไปซองในเพจก็ยังไปทักทาย ก็ยังไป สวัสดีทุกคนอยู่เด้ล่ะ สวัสดีทุกคนอยู่ใน ในกลุ่มเพจอยู่เด้ล่ะอืม เอาแน่นอนมาแล้ว เอาแน่นอนกับเขาไปแล้ว แต่เขาสิไปจู้จี้ไปถามมาเอา ฉันก็เห็น รูปไปโพสในกลุ่มในเพจในหยังอยู่กับว่าบ่ได้เพราะว่าเจ้าของกับเขาคือกัน เพราะว่าเจ้าของกับเขาคือกัน เขาไปในเพจในกลุ่มก็ได้ ก็ไปคอมเมนต์ผู้นั้นก็ไปคอมเมนต์ผู้นี้คือกัน แต่ว่าพวกพวกเนี้ยเขาฉลาด คือเขาเขาไปซองเขาไปเบิ้งแล้ว เขาเห็นผู้หญิงผู้ใด ไปกดไลค์กดหยังให้เขาเนาะ เขาจะบ่ตอบคอมเมนต์อยู่ อยู่ใต้ ใต้เมนเด้อ คนฉลาดเขาจะ inbox เลย เขาฉลาดเขาจะ inbox เลย เขาก็เลยบ่รู้ว่าเขาคุยกับผู้ใดนั่นจ้ะ แต่ก่อนนี้บงกับเขาไป เขาไปตักเขาไปทักใต้แชทคือกันใต้ใต้คอมเมนต์คือกันใต้โพสต์คือกัน ตั้งแต่ผัดพ่อใหญ่อันนั้น พ่อใหญ่คนนั้น ออสเตรเลีย เครียดให้ยายบนมาบอกยายบนอ่ะ ฉันเห็นอยู่เขาไป กดไลค์ ให้ผู้ชาย แล้วก็มี ผู้ชายมากดไลค์ให้อยู่ให้คุณเยอะแยะฉันรับไม่ได้ ว่า ฉันจะบล็อกคุณบล็อกยายบน ยายบนก็เลยว่าอ๋อ ต่อไปนี่ เวลากูพูด หรือเวลาผู้ใดพูด กูจะบ่เม่น ถ้ากูสนใจกูสิ inbox เอาเลย โน่ก็เลยคิดอย่างที่ยายบนก็เลย inbox เอาเลยนะสมมตินี่ยายบนบอกไป ยายบนจะบอกไปกดไลค์ จะบอกไปใต้จะบอกไปคอมเมนต์ใต้คลิปโอนใต้โพสต์ เพราะว่าหยัง คนที่เอาคุยน้ำอ่ะเห็น เห็นเราบ่พอใจมาต่อว่าเฮา มาต่อว่าเฮา โดยที่ยังบ่ได้มีหยังกันโดยที่ อีหยังจังเสียเริ่มจะคุยกันแต่บางคนน่ะเขากับหวงเขากับแบบว่า รับไม่ได้จังซี่นะ อืม เนี่ยจังยายบุญก็ไปเห็นพ่อใหญ่ยูเคน แล้วก็โพสต์ขึ้นหลัง แล้วก็บ่ได้คุยแต่ยายบุญอ่ะแล้วก็คุยกับคนอื่นนำคือกันแต่ว่า คือเขาก็ หาไปเรื่อยๆ มาของเขาเพิ่น
จ้า
ไปหยัง
ไปซื้อน้ำแข็ง
คุณนี่บุ๋มอยู่ในบ้าน
หายไป
บุ๋มไหมบุ๋ม บุ๋ม บุ๋ม มันไม่ได้ขายดอกมันไปอยู่แต่ในบ้าน
กินอะไร
มีอะไร เมนูแนะนำ
กินอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้มีหมดเลย
มีหมด
ลองใส่ครีมชีสนะเอาชาไทยก็ได้
มีสิ
ใส่ครีมชีส เดี๋ยวพ่อเอาไปเอาของมาขายหน่อย มาขายอยู่
ไปวันไหน
โอ๊ย วันนี้รถ โอ้ยรถไปตลาดนี้เนี่ยจะไปนะ
ไปขายอยู่บ่
ว่าจะไปขายอยู่
ขายหนังโรงเรียนน่ะ
จ้ะ อื่นนี้
ว่าหันมีคนเป็นบ่
อืม มีมีแต่พวกขายอัน มีอันขายอันลูกชิ้นหลังเรือจ้ะ
ยายนาง อืม
กับอัน ขายยังขายไอติมรถขาย
อืม
เดี๋ยวนี้มาเอาแล้วผม
ไปขายโลดเพราะได้ขายมื้อละร้อยสองร้อยดีก็อยู่ซื้อ
ปั่นเลยจ้ะ ปั่นละสิบโอเค
หากินไป ได้หาได้สิบก็ดีก็อยู่ซื้อล่ะ
คือไม่กระมดไม่กระมดไปเรื่อยเลย อันนี้
ถ้ารู้จักแบ่งรับแบ่งสู้อะ กำไรมื้อละสิบบาทยี่สิบบาทก็ให้ลูกซื้อนั่นซื้อนี่ ทุนมันก็จงไว้ บ่ขายกินหอดทุนกินหอดกำไร
คือจังมันขายอ่ะมันก็ได้อยู่เด้แต่มันก็ได้หลาย
อืม
ก็คือว่าให้เด็กน้อยโรงเรียนซุมื้อ
อืม
ก็ซื้อของใส่เจ้าของนี่ๆน้อยๆสินะเออ
เออนั่นแหละ ทุนมันก็จงไว้จะใส่ต่อทุนไปเรื่อยๆ
จ้ะ ทุกเขาก็ไปซื้อของซุมื้ออยู่แล้วนะ
จังอีบุ๋มเนี่ยมันจะว่าทุนหายกำไรหดเด้ ขายได้กับลูกดึงแน่ผัวดึงแน่ดึงหดทุน ย้ำน่ะกับบ่มีทุนต่อก็แย่อยู่เด้เอาพี่น้องพอเดี๋ยวบนสิไปหาเก็บเห็ดก่อน